สวัสดียามเย็นเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดตัดด้านใต้บ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถไฟกันแถวๆย่านสถานีรถไฟบ้านคูบัวนี่นะครับ เดี๋ยวจะมีการลีกกันนะครับ ตอนนี้ รถธรรมดานะครับ ขบวนที่ 262 หัวหินกรุงเทพ เดี๋ยวจะวิ่งมานะครับ แล้วก็เข้าในรางที่ 2 นะครับหลีกกับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่ 31 นะครับ 262 ก็มาตามเวลานะครับวันนี้ ใช้รถเป็นดีเซลรางนะครับ เข้าเลนรางที่ 2 นะครับ ต้องจอดรอ 31 นะครับ โอ้โห แดดกำลังร้อนเลยครับ นะครับ สับประแจกลับนะครับ ครับมาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ 17:05 น.นะครับ ส่วนพิเศษที่ 31 ก็มาถึงนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ถือว่าทำเวลาดีนะ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ โอ้โหฝุ่นตลบมาเลยครับ ครับตอนนี้มาอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ข้างหน้านี้เป็นอาคาร ทำการชั่วคราวนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับในตอนนี้นะครับ ข้างหน้านู้นนะครับเป็นอาคารหลังใหม่นะครับที่ก่อสร้างเสร็จ สมบูรณ์แล้วนะครับก็ เหลือแต่ทำชานชาลานะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็มีกองเหล็กมากองอยู่นะครับ ก็เอามาไว้เพื่อทำ หลังคานะครับของชานชาลานะครับ พอเห็นกองมาได้สักพักนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ ส่วนทางด้านหน้าตรงนู้นนะครับตอนนี้ก็ ทำการเทเสานะครับ เพื่อที่จะทำชานชาลานะครับทางฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของตอม่อของชานชาลายกสูงนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามสถานี อาคารหลังใหม่นะครับ ทางนี้ก็เป็นอาคารหลังใหม่นะครับ นี่ครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ข้างบนนู้นก็ตอนนี้ เริ่มมีการปูกระเบื้องนะครับ หลายๆคนนะครับยังไม่ค่อยทราบนะครับว่าสถานีบ้านคูบัวอยู่ตรงไหนนะครับ สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของสถานี จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ถัดลงมาทางใต้นะครับจากราชบุรีประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นสถานี เล็กๆนะครับขบวนรถก็ไม่ค่อยได้จอดนะครับ มีแค่ขบวน251 252แล้วก็254นะครับที่จอดนะครับ ขบวนรถทางไกล หลายๆขบวนก็ วิ่งผ่านกันอย่างเดียวนะครับ ครับมาชมกันต่อนะครับ 17:50 น.นะครับ อีกสักครู่รถด่วนพิเศษ ทักษิณที่37และขบวน45จะวิ่งผ่านที่บ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีมาแล้วนะครับ มาวิ่งตามเวลาเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนถ่ายซ่อมคลิปเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ไปถ่ายที่ราชบุรีนะครับ ตั้งแต่31 37 169 262แล้วก็40นะครับ ไปถึงบ้านผมไปอัปโหลดลงในคลิป ในช่อง YouTube นะครับ <laughs> พอดียังอัปโหลดไม่เสร็จนะครับตอนแรกผมนึกว่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดันไปลบ คลิปต้นฉบับนะครับทิ้งหมดเลยนะครับโอ้โห สุดท้ายก็ <laughs> ถ่ายฟรีเลยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับไปนั่ง อยู่ที่ราชบุรี 3-4 ชั่วโมงนะครับโอ้โห ก็เสียดายนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายที่บ้านคูบัวนะครับเป็นการ ชดเชยนะครับ <laughs> ของเมื่อวานนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณที่37ก็เป็น ขบวนรถที่วิ่งจากกรุงเทพนะครับ ปลายทางก็ไปที่สุไหงโกลกแล้วก็ประดังเบซานะครับ เดี๋ยวในวันที่19นี้นะครับก็จะเริ่ม ต้นทางที่สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไม่ได้ออกที่หัวลำโพงแล้วนะครับแจ้งให้เพื่อนๆในหลายคนทราบนะครับ วันที่19มกราคม2566นะครับ ขบวนรถทางไกลนะครับรถสายใต้สายเหนือแล้วก็สายอีสานนะครับ จะออกต้นทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วนขบวนรถชานเมืองรถธรรมดานะครับที่ วิ่งจาก ออกจากกรุงเทพนะครับก็ยังออก ต้นทางที่กรุงเทพหัวลำโพงเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วครับ ทำเวลาดีเลยนะครับตามเวลาเลยนะครับ ช่วงหลังๆนี้ครับสังเกตนะครับรถทางไกลจะทำเวลากันได้ดีนะครับ โดยเฉพาะรถที่ออกจาก กรุงเทพมานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ชมกันต่อนะครับเดี๋ยวมีด่วนพิเศษที่40สุราษฎร์ธานีกรุงเทพวิ่งผ่านนะครับ ช้า3 นาทีเองนะครับโอ้โหทำเวลาดีมากเลยครับ ไม่โดน169นะครับวันนี้นะครับปกติจะโดนกันที่บ้านคูบัวประจำนะครับ ก็ทำเวลาดีนะครับ นี่นะครับในส่วนของชานชาลานะครับตรงนี้เริ่มมีการปูกระเบื้องมานิดนึงนะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับตอนช่วงเย็นๆนะครับนี่ครับบ้านพักนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับโอ้โห แต่ที่บ้านคูบัวนี้น่าจะมีแค่2รางนะครับไม่เหมือนที่บอตะคอ ที่ไปถ่ายเมื่อวันก่อนนะครับโอ้โหบอตะคอนี่จัดเต็มเลยครับ3รางนะครับ ชานชาลาเพียบเลย ก็อีกประมาณสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวจะได้ชมขบวน169นะครับ ก็น่าจะเป็นขบวนสุดท้ายนะครับปิดท้ายในคลิปนี้นะครับ เกือบมืดเต็มทีเลยนะครับตอนนี้ 18:44 น.นะครับ รถเร็วที่169มาถึงที่บ้านคูบัวนะครับ ช้าอยู่ประมาณ24 นาทีนะครับ กรุงเทพยะลานะครับรถเร็วที่169แต่วันนี้สงสัยกลับมาใช้น้าต้อมนะครับ โอ้เสียดายคลิปเมื่อวานนะครับใช้ฮิตาชิ4503นะครับ ที่มีไซเรนบนหัวนะครับ ใช้น้าต้อมนะครับ4149ครับทำขบวนครับ โอ้ยคันสุดท้ายนี่ไม่มีผู้โดยสารสักคนเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ